สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยเจาะลึกกันเรื่อง Amazon นะคะ คือเป็นยักษ์ใหญ่ที่เราก็รู้จักกันดี แต่ไม่ใช่แค่เรื่อง e-commerce อย่างเดียว แต่ยังมีเรื่อง Cloud ด้วยอย่าง Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจากร้านหนังสือออนไลน์เล็ก ๆ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยเขาก้าวมาเป็นบริษัทที่เอ่อใหญ่ระดับ สอง ล้านล้านดอลลาร์ได้ยังไง กลยุทธ์เขาคืออะไร แล้วทำไมคู่แข่งถึงแบบตามทันยากจังเลย แล้วก็มีข้อมูลล่าสุดไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังดูแข็งแกร่งนะคะ รายได้รวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ กำไรจากการดำเนินงานก็ สิบแปดจุดสี่ พันล้าน
ครับ ตัวเลขมหาศาลเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดอย่างเดียวที่น่าสนใจคือเอ่อมันเหมือนมีความเชื่อมโยงกันระหว่างธุรกิจค้าปลีกกับคลาวด์ที่แบบส่งเสริมกันมาก ๆ เลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือวิสัยทัศน์ร้านค้าทุกสิ่งของเจฟบีซอสใช่ไหมคะ แต่ก็มีเรื่องปรัชญาลดความเสียใจที่น่าสนใจเหมือนกัน อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะว่านอกจากการตัดสินใจเริ่ม Amazon แล้วเนี่ย แนวคิดนี้มันส่งผลต่อการตัดสินใจอื่น ๆ ของเขายังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อ คือมันเป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่แบบทรงพลังมากนะครับ คือเขามองไปข้างหน้าแล้วถามตัวเองว่า ถ้าอายุมากๆแล้วมองย้อนกลับมาเนี่ย จะเสียใจกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างการได้ลองทำสิ่งนี้ แล้วมันอาจจะเอ่อล้มเหลวไป กับการที่ไม่ได้ลองทำเลย
อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนั้นคำตอบของเบโซสก็คือ เขาจะเสียใจมากกว่าถ้าไม่ได้ลองเปิดร้านหนังสือออนไลน์ แล้วผมคิดว่าปรัชญานี้ก็น่าจะเอ่อสะท้อนอยู่ในการตัดสินใจใหญ่ ๆ ครั้งอื่น ๆ ด้วยอย่างเช่น การเปิดตัว Amazon Prime ปี สองพันห้า นะครับ
Prime นี่ตอนแรกก็มีคนเอ่อวิจารณ์เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ ว่าแบบอาจจะทำให้บริษัทขาดทุนหนักเลย
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนั้นเนี่ยเสียงวิจารณ์เยอะมาก หลายคนมองว่ามันบ้าบิ่นมากเลย การการันตีส่งฟรีส่งเร็วเก็บค่าสมาชิกรายปีเนี่ย มันดูไม่น่าจะคุ้มค่าส่งเลยนะ แต่ผลที่ออกมาคือมันกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยครับ สร้างความภักดีของลูกค้าได้แบบเหนียวแน่นมากๆ
อือฮึ
แล้วพอมี Fulfillment by Amazon หรือ เอฟ บี เอ ตามมาอีก
เอฟ บี เอ นี่คืออะไรนะคะ
เอฟ บี เอ คือเออบริการที่เปิดให้ผู้ขายรายย่อยเอาสินค้ามาฝากไว้ในคลังของ Amazon ได้เลยครับ แล้ว Amazon ก็จะจัดการให้หมดเลย ตั้งแต่เก็บของ แพ็คของ ส่งของ แล้วก็บริการลูกค้าด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้ว คือเหมือนผู้ขายรายย่อยก็ได้ใช้ประโยชน์จาก Infrastructure ของ Amazon ไปเลย
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผู้ขายเข้ามาในระบบเยอะมากๆ ขยายจำนวนสินค้าได้มหาศาลเลย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า Network Effect นะครับ คือพอมีผู้ซื้อเยอะ ผู้ขายก็อยากเข้ามา พอมีผู้ขายเยอะ มีสินค้าหลากหลาย ผู้ซื้อก็ยิ่งอยากเข้ามาอีก มันเป็นวงจรที่แข็งแกร่งมาก
โห น่าสนใจมากค่ะ แล้วนอกจาก Prime กับ เอฟ บี เอ มีนวัตกรรมอื่น ๆ อีกไหมคะที่ขับเคลื่อนการเติบโต
มีตลอดเลยครับ Amazon นี่เขาเก่งเรื่องใช้ข้อมูลลูกค้ามาก ไม่ใช่แค่แนะนำสินค้านะครับ แต่ถึงขั้นเอาข้อมูลไปพัฒนาแบรนด์ของตัวเองเลย อย่าง Amazon Basics เนี่ย
อ๋อ ที่เป็นสินค้าแบรนด์ Amazon เอง
ใช่ครับ เขาดูข้อมูลเลยว่า เอ๊ะ สินค้าอะไรขายดี ลูกค้าค้นหาอะไร และยังไม่มี หรือมีแต่คุณภาพยังไม่ดีพอ เขาก็ผลิตเองซะเลย
ฉลาดมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีการนำหุ่นยนต์คีวามาใช้ในคลังสินค้า อันนี้ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนได้เยอะมาก หรือการทดลองร้านค้าจริงอย่าง Amazon Go ที่ไม่มีแคชเชียร์นะครับ ก็แสดงว่าเขาพยายามเชื่อมโลกออนไลน์กับออฟไลน์ตลอดเวลา
ฟังดูแล้วการใช้เทคโนโลยีกับข้อมูลนี่เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ นะคะ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่อีกธุรกิจหนึ่งที่เอ่อทรงพลังไม่แพ้กันเลยก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส อันนี้ส่วนตัวก็พยายามทำความเข้าใจมานานแล้วค่ะ ว่าจากร้านหนังสือออนไลน์เนี่ย มันกลายมาเป็นผู้นำด้านคลาวด์ได้ยังไง อะไรคือจุดเชื่อมโยงคะ
ครับผม จุดเชื่อมคือความต้องการภายในของ Amazon เองเลยครับ คือพอธุรกิจ e-commerce มันโตเร็วมากๆๆๆเนี่ย Amazon ก็ต้องสร้างเอ่อ infrastructure ไอ ที ของตัวเองให้มันรองรับได้ ทั้งเรื่องเก็บข้อมูล ประมวลผล จัดการ traffic มหาศาล เขาก็พัฒนาเครื่องมือพัฒนาบริการพวกนี้ขึ้นมาใช้เองจนเชี่ยวชาญมาก
อ๋อค่ะ
ๆ แล้ววันหนึ่งก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า เอ๊ะ ไอที่เราสร้างมาเนี่ยมันดีมากเลย ทำไมเราไม่เปิดให้บริษัทอื่นเช่าใช้ด้วยล่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เร็วมากจนตอนนี้กลายเป็นผู้นำตลาดคลาวด์ไปแล้ว ครองส่วนแบ่งตลาดอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
โห สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยนะคะเนี่ย แล้วกำไรจาก เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ย มันย้อนกลับมาช่วยธุรกิจค้าปลีกเดิมยังไงบ้างคะ
นี่คือจุดที่แบบน่าทึ่งที่สุดเลยครับกำไรจาก เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยมันมหาศาล แล้วก็ค่อนข้างสม่ำเสมอด้วย มันเปรียบเสมือนเอ่อเครื่องพิมพ์เงินให้ Amazon เลยก็ว่าได้
อือหือ
ทำให้ Amazon มีสิ่งที่เรียกว่าเงินทุนราคาถูก เอาไปลงทุนในธุรกิจค้าปลีกต่อได้เรื่อย
คำว่าเงินทุนราคาถูกนี่หมายถึงอะไรคะ ใช่แค่ดอกเบี้ยต่ำๆหรือเปล่า
ๆเออไม่ใช่แค่เรื่องดอกเบี้ยครับ แต่มันคือความสามารถในการเข้าถึงเงินทุนได้ง่าย ไม่ว่าจะจากกำไรสะสม โดยเฉพาะกำไรจาก เอ ดับเบิลยู เอส หรือจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนเองทำให้ Amazon กล้าลงเงินกับโปรเจกต์ที่มันใหญ่ ๆ เสี่ยงๆ ต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลได้ โดยที่ไม่ต้องเออกังวลกับแรงกดดันเรื่องกำไรระยะสั้นมากเหมือนบริษัทอื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีความยืดหยุ่นกว่า
ใช่ครับ มีความได้เปรียบตรงนี้ทำให้กล้าทำในสิ่งที่คู่แข่งอาจจะทำตามได้ยาก อย่างเช่น ยอมขาดทุนค่าส่งช่วงแรก ๆ เพื่อสร้างมาตรฐาน Prime ขึ้นมา หรือลงทุนหนัก ๆ กับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ตลอดเวลา
แล้วข้อมูลจากฝั่งค้าปลีกล่ะคะ มันไปช่วย เอ ดับเบิลยู เอส ยังไงได้บ้าง นอกจากการพัฒนา เอ ไอ ที่พูดถึงไปแล้ว
ช่วยได้เยอะเลยครับ มันเป็นการสร้าง use case จริง และก็สร้างความน่าเชื่อถือให้ เอ ดับเบิลยู เอส ด้วย คือข้อมูลพฤติกรรมลูกค้า ปริมาณการซื้อขาย หรือแม้แต่ข้อมูลโลจิสติกมหาศาลจากฝั่งค้าปลีกเนี่ย มันเป็นโจทย์จริง ๆ ให้ เอ ดับเบิลยู เอส เอาไปพัฒนา เอาไปทดสอบเครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล Machine Learning หรือ Database ในสเกลที่มันใหญ่มากๆๆๆ
ค่ะ
พอ เอ ดับเบิลยู เอส พิสูจน์ได้ว่า เอ้ย ฉันรองรับธุรกิจสเกลใหญ่ระดับ Amazon ได้นะ ลูกค้าองค์กรอื่น ๆ ก็ยิ่งเชื่อมั่นว่า เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยรับมือกับงานหนัก ๆ ซับซ้อนได้จริง
อ๋อ มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันไปมาจริง ๆ ด้วย
ใช่ครับ ข้อมูลค้าปลีกช่วยพัฒนาบริการ เอ ดับเบิลยู เอส กำไรจาก เอ ดับเบิลยู เอส ก็กลับมาลงทุนในค้าปลีกกับนวัตกรรมใหม่ ๆ นี่คือจุดแข็งที่ทำให้คู่แข่งตามได้ยากมาก เพราะน้อยบริษัทที่จะมีทั้งเอ่อฐานข้อมูลลูกค้าค้าปลีกขนาดใหญ่ แล้วก็มีความสามารถทางเทคโนโลยีระดับ เอ ดับเบิลยู เอส มาอยู่ด้วยกันแบบนี้
ฟังทั้งหมดแล้วภาพรวมของความสำเร็จ Amazon นี้มันคืออะไรคะ สรุปสั้น
ครับ ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดหรือการมี สอง ธุรกิจที่ทำกำไรนะครับ แต่มันคือพลังของระบบนิเวศที่มันเชื่อมกันหมดเลย ทั้ง Prime เอฟ บี เอ ตลาดกลาง เอ ดับเบิลยู เอส ทุกอย่างมันทำงานประสานกัน แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยวัฒนธรรมองค์กรที่เอ่อกล้าเสี่ยงแบบลดความเสียใจที่ว่าให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นที่หนึ่ง การใช้ข้อมูลอย่างฉลาด แล้วก็การที่ธุรกิจหนึ่งมันไปสร้างความได้เปรียบให้อีกธุรกิจหนึ่งได้ตลอดเวลา
ๆ อืม น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ พอเห็นภาพการลงทุนต่อเนื่องทั้ง เอ ไอ หุ่นยนต์ หรือแม้แต่ quantum computing ก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายเลยนะคะ
ครับก็น่าคิดต่อว่า ด้วยระบบนิเวศที่มันแข็งแรงขนาดนี้ แล้วก็การลงทุนที่ไม่หยุดแบบนี้เนี่ย อุตสาหกรรมต่อไปที่ Amazon จะเข้าไปปฏิวัติคืออะไร แล้วไอ้วงจรที่มันทรงพลังมาก ๆ แบบนี้มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการแข่งขัน แล้วก็เทคโนโลยีในอนาคตไปทางไหนอีกบ้างนะครับ